จึงสัตว์จึงได้เกิดขึ้นมาได้ จึงสัตว์จึงเกิดจึงแก่จึงเจ็บจึงตายได้นี่คือเบื้องต้นของการบัญญัติให้เกิดคำว่าสัตว์
อืม
หรืออีกพระสูตรหนึ่งที่ เป็นท่านพระสารีบุตรท่าน กล่าวไว้ว่า ธรรมสามประการที่ละทิ้งกายนี้กายนี้ก็นอนนิ่งเหมือนท่อนไม้ที่ไร้ซึ่งเจตนาเนี่ย ก็คืออายุไออุ่นแล้วก็วิญญาณ ก็คือวิญญาณนี่แหละที่ยังลงสู่นามรูปนี่แหละเมื่อกระทำกาละเนี่ยสัตว์นั้น ตายหรือว่ากระทำกาละไปเนี่ย วิญญาณก็ออกไปจากกายนี้อันนี้คือพระสูตรที่ ยกขึ้นมาให้เห็นว่าวิญญาณนี่แหละที่เป็นตัวมาตัวไป ส่วนเรื่องที่บอกว่า วิญญาณเกิดดับนั้นนะครับ คำสำคัญที่บอกว่าวิญญาณเกิดดับเนี่ย ในพระบาลีเนี่ยท่านใช้คำว่า อัญญัง นิรุอัญญังอุปัชชติ อัญญังนิรุชติ คือว่าอัญญังเนี่ยแปลว่าความรับรู้หนึ่ง ความรับรู้หนึ่งเกิดขึ้นเนี่ยอัญญัง อุปัชชติเนี่ย หรือว่าคำว่าอัญญังนิรุชติเนี่ย รับรู้หนึ่งดับไปเนี่ย ตรงเนี้ยคือที่คำว่าแปลว่าเป็น จิตมโนวิญญาณดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปเนี่ยจริงๆกลับไปที่คำพระบาลีครับท่านไม่ได้ใช้คำว่าตายแต่ว่า รับรู้หนึ่งเกิดขึ้นรับรู้หนึ่งดับไปเนี่ยก็คือสภาวะที่เรา เห็นครั้งหนึ่งแล้วมันก็ดับลงถูกไหมผัสสะครั้งหนึ่งแล้วมันดับลงผัสสะทางตาจบผัสสะทางหูต่อผัสสะทางลิ้นทางจมูกทางกายทางใจ
ครับ
อันนี้คือความรับรู้หนึ่งเกิดขึ้นความรับรู้หนึ่งดับไป หรือเป็นเรื่องราวหนึ่งคือได้กินผัดกะเพราอย่างที่พี่แบงค์อธิบายไปก่อนหน้านี้ว่าเป็นจิตมโนวิญญาณในเรื่องผัดกะเพราหนึ่งครั้งจบเป็นจิตมโนวิญญาณในเรื่องไปล้างมือหนึ่งครั้งจบเป็นจิตมโนวิญญาณในเรื่องการแปรงฟันอย่างเงี้ยกินกาแฟอย่างเงี้ยทุกๆเรื่องที่เป็นจิตมโนวิญญาณนะนั่นคืออัญญัง
อืม
อุปัจจติอัญญังนิรุจติก็คือความรับรู้หนึ่งเกิดขึ้นความรับรู้หนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน
ใช่เพราะฉะนั้น
แต่ว่าท่านไม่ได้ใช้คำว่าวิญญาณมัน มรณะเลยครับ เข้าใจตรงนี้ต้องยกตรงนี้ให้เข้าใจกัน
ใช่ คือขอเพิ่มเติมอีกนิดนึง
เชิญครับเชิญ
คือ พวกเราเนี่ย ศึกษา ธรรมะตรงนี้เนี่ยเข้าใจใช่ไหมครับว่าวิญญาณเนี่ยคืออนัตตาใช่ไหมครับเพราะขันธ์ห้าคืออนัตตา อะไรก็ตามที่อยู่ในขันธ์ห้าคืออนัตตาหมด อนัตตามันก็คือมี เสื่อมใช่ไหมครับก็คือ อนิจจัง และทุกขัง นะครับมันคืออนัตตา เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนร่างกายเราตายเนี่ยไอ้ที่ไปเกิดเนี่ย เป็นอันใหม่ละแต่เป็นวิญญาณใช่ แต่ไม่ใช่วิญญาณเดิม นะครับ คือใครเป็นคนรู้วิญญาณตรงนี้ต้องหาคำตอบว่า อะไรที่ไปเกิดใหม่เป็นวิญญาณดวงใหม่แต่ทำไม เอากรรมไปด้วยเอาวิบากไปด้วยนะครับ ตรงนั้นต่างหาก นะครับมันจะต้องมีอะไรอีกอันหนึ่งที่รับรู้วิญญาณ เพราะว่า
ในกายเรามีธาตุหกนะ
คือ อย่างนี้ครับ ในขันธ์ห้าวิญญาณในขันธ์ห้าเนี่ย คำว่าขันธ์แปลว่ากอง คำว่าขันธ์เนี่ยแปลว่ากองกองวิญญาณเนี่ยกองวิญญาณนั่นคืออาการที่เกิดขึ้นเรียงกันนะครับรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่คือทั้งหมดเป็นกองวิญญาณ
ครับ
แต่ว่าวิญญาณที่เป็นตัวไปอะครับเป็นตัวไปเนี่ยคือวิญญาณธาตุวิญญาณที่เป็นเบื้องต้นที่ยังลงสู่นามรูปเนี่ยที่ทำให้เกิดสัตว์ขึ้นได้จริงเป็นตัวเดิมครับไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่า อย่างที่ผมอธิบายไปเบื้องต้นว่าวิญญาณเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ใช้คำว่ากระทำกาละหรือมรณะเลย ฉะนั้นวิญญาณเนี่ยมันคือวิญญาณดวงเดิมนี่แหละ ส่วนขันธ์ห้าเนี่ยขันธ์ห้าเนี่ยเป็น
มีเดี๋ ยวขออนุญาต
ครับเชิญ
วิญญาณเนี่ย วิญญาณ ไม่ว่าจะวิญญาณที่ไหน ก็ต้องเกิดดับเพราะว่าพระองค์ใช้คำว่าวิญญาณเป็นอนัตตา มันไม่มีวิญญาณตัวเดิมนะฮะไม่งั้นวิญญาณเราอยู่เป็นล้านปีหลายๆล้านปีตั้งแต่แรกเกิดไม่ใช่วิญญาณมันเกิดดับตลอด เขาเข้าใจถูกไหมผมเข้าใจถูกหรือผมผิดช่วยแก้
อย่างที่ผมยกอะครับพี่เติมที่
ครับ
คำว่าวิญญาณเกิดดับอะเกิดดับท่านไม่ได้ใช้คำว่า เป็น วิญญาณังชาติ วิญญาณัง มรณะเนี่ยถ้าเกิดเป็นเกิดอย่างเงี้ยเกิดเงี้ยเกิดตายแต่ว่าเป็นอุปัชติเป็นนิรุชติคือคำว่าอุปัชติเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยหรือว่า ดับไปเนี่ยตรงเนี้ยไม่ได้แปลว่าเกิดหรือตายครับแต่ว่าหมายถึงว่า
เกิดขึ้นดับไป
มีความรับรู้ที่เกิดขึ้นมีความรับรู้ที่ดับไป คำสำคัญคือที่ผมยืนยันให้ฟังอีกรอบคือในพระบาลีเนี่ยยืนยันว่าวิญญาณมันไม่ได้ตายอย่างนั้นมันไม่ได้แบบตายเหมือนสัตว์อะครับ แต่ว่าวิญญาณธาตุเนี่ยที่อาศัยอยู่ในกายนี้เนื่องอยู่ในกายนี้เนี่ย ตัวนี้แหละที่มันเป็นเบื้องต้น
มันคือเซ็นเซอร์ การรับรู้
ตัวนี้มันเป็นเบื้องต้นครับ วิญญาณนี่แหละเป็นเบื้องต้นที่ทำให้เกิดสัตว์ แล้วทำให้เราต้อง เวียนเกิดเวียนตายอยู่ในสังสารวัฏนี่แหละตัวเบื้องต้นตัววิญญาณนี่แหละครับ วิญญาณที่มันเป็นอวิชชานี่แหละ ไม่ใช่วิญญาณที่เปลี่ยนดวง แล้วก็ไม่ใช่มีอะไรมาจับวิญญาณอีกทีหนึ่งคือขันธ์ห้าเนี่ย อธิบายอย่างนี้ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่องค์ประกอบของชีวิตนะครับ แต่ว่าขันธ์ห้าเนี่ยเป็นอาการที่เกิดขึ้นอาการของทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเหตุแห่งทุกข์เนี่ยก็คือเมื่อมีรูปคือผัสสะเนี่ยจึงมีเวทนาเกิดขึ้นสัญญารับรู้จึงสังขารแสวงหาให้ได้สิ่งนั้นมาเมื่อได้สิ่งนั้นมาแล้วจึงเป็นสภาวะที่วิญญาณคือรู้แจ้งในสิ่งนั้นเมื่อวิญญาณรู้แจ้งในสิ่งนั้นเนี่ยเรายึดว่านี่เป็นของเราเนี่ยคือขันธ์ห้าเนี่ยเรายึดว่านี่เป็นตัวเป็นตนของเราเนี่ยเราจึงได้เกิดทุกข์เมื่อสิ่งที่เรายึดเนี่ย มันไม่เที่ยงเนี่ยแต่ว่าเราอยากให้มันเที่ยงเนี่ย มันจึงทุกข์เกิดขึ้นเมื่อมีทุกข์เกิดขึ้นเนี่ย เราจึงต้องรู้ว่าทุกข์นั้นจะต้องดับไปโดยการที่เราจะต้องเป็นคนดับมันมันจึงเป็นอนัตตาคือไม่ได้เป็นตัวเป็นตนของเราเราต้องกำหนดแบบนี้ ต้องเข้าใจเรียงลำดับแบบนี้ครับ
ครับ เอ๊ะถ้าอย่างนี้เนี่ยขอเพิ่มเติม แสดงว่าวิญญาณที่คุณพูดถึงเนี่ย มันอยู่ในเรื่องธาตุหกไหมครับ
ใช่ครับใช่
วิญญาณตัวนั้น
ตัวหลักเลยตัวหลักเลยอยู่ในธาตุหกนี่แหละ
อืม
วิญญาณใช่วิญญาณล่องลอยเที่ยวไปไม่มีไอ้แบบนั้นวิญญาณที่ไม่อาศัยนามรูป วิญญาณแบบภาษาติไม่มีที่ว่าไปแบบเพียวๆ
ไม่ใช่ไปเพียวๆล่องลอยออกจากร่างไปไม่ใช่
ไม่มีครับไม่มี
ไม่ใช่ คำว่าสภาวะที่พูดได้รับรู้ได้นะวิญญาณมันพูดไม่ได้มันรับรู้ไม่ได้ถ้ามันไม่มีนามรูป
ตรงของพระสาตีเนี่ยเขาไม่ได้ผิดตรงที่ถ้าเขาพูดว่าสภาวะที่เขาไม่ได้ผิดตรงที่เขาบอกว่า ตามที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดง ว่าวิญญาณนี้นั่นแหละย่อมท่องเที่ยวไปแล่นไปไม่ใช่อื่น ข้าพเจ้าได้รู้ทั่วถึงธรรมนี้แล้วอ่ะ ท่านไม่ได้ผิดที่ คำผิดนะไม่ใช่คำว่า ตามที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงว่าวิญญาณนี้นั่นแหละย่อมท่องเที่ยวไปแล่นไปไม่ใช่อื่นเนี่ย ตรงนี้ไม่ได้ผิดเพราะพระพุทธเจ้าเป็นคนแสดงไว้เองว่า วิญญาณังสันทวตังสันสรตังวิญญาณันตินี่วิญญาณนี้นั่นแหละย่อมท่องเที่ยวไปแล่นไปไม่ใช่อื่น พระพุทธเจ้าแสดงธรรมนี้ไว้เองเป็นผู้พูดเอง ภิกษุทั้งหลายก็ฟังมาตามนี้
อ่า
พระสาติก็ได้ยิน
อันนี้ผมขออนุญาต <laughs> ไอ้ตรงนี้ผมก็ฟังและงงเหมือนกันก็คือ พุทธเจ้าเนี่ยตำหนิพระสาติ ในข้อไหนครับ
ทานตำหนิในข้อนี้พี่เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายให้ฟัง
ว่าวิ่ญญาณ ว่า ท่านผิดตรงไหน
เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายให้ฟังเดี๋ยวผมจะยกพระสูตรมาคู่ด้วยนะพี่ตั้งใจฟังนะ
ขออนุญาตนะ ครับ ครับ
พระพุทธเจ้านะท่านเป็นคนแสดงไว้เองแสดงธรรมไว้โดยทั่วไปว่าวิญญาณนี้นั่นแหละย่อมท่องเที่ยวไปแล่นไปไม่ใช่อื่น พระสาติก็ได้ยินมาแบบนี้ถูกต้องไม่ผิดเลยพระอริยสาวกทั้งหลายก็ได้ยินมาแบบนี้ไม่ถูกไม่ผิดเลย
ครับ
แต่พระสาตินะเห็นไหมเขาพูดว่าข้าพเจ้าได้รู้ทั่วถึงธรรมนี้แล้ว
ครับ
เห็นปะเขาโชว์ว่าเขาบรรลุธรรมนี้แล้ว นี่ตรงนี้ พระพุทธเจ้านั้นท่านจึงให้คนไปตามพระสาติมาพูดมาซักไซ้ด้วยตัวเองท่านจึงถามว่าสาติได้ยินว่าเธอมีทิฏฐิอาลามกเห็นปานี้เกิดขึ้นหรือว่าตามที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงว่าวิญญาณนี้นั่นแหละย่อมท่องเที่ยวไปแล่นไปไม่ใช่อื่น เธอได้รู้ทั่วถึงธรรมนี้แล้วอ่ะท่านไม่ได้ตำหนิคำว่า วิญญาณนี้นั่นแหละย่อมท่องเที่ยวไปแล่นไปเลยไม่ได้ตำหนิเลยพระสาติก็ตอบว่าจริงอย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้าจริงครับผม เข้าใจแบบนั้นครับ พระพุทธเจ้านี่ไม่ได้ว่าเลยนะในท่อนนี้ท่านจึงถามให้ลึกลงไปว่า
บทนี้ขออนุญาตครับถ้าอ้างบทนี้เนี่ยผู้เจ้าถามว่า เธออธิบายเรื่องวิญญาณเนี่ย มีใครได้ยินบ้างว่าพุทธเจ้าสอนอย่างนี้
นี่ไงกำลังจะถึงท่อนนี้แล้วพี่เดี๋ยวแป๊บนึง
แล้วมันคือสอนวิญญาณอยู่ได้แต่เกิด
นี่ไงตรงนี้พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ว่าแต่พอพระพุทธเจ้าถามว่า
อืม ครับ
ท่านจะถามเพื่อรู้แล้วแหละว่าพระสาตินะเข้าใจผิดแต่ท่อนบนนะไม่ได้ผิดท่านจึงไม่ได้ว่าไม่ได้ท่อนนี้ท่านจึงถามว่า สาติวิญญาณเป็นอย่างไรเนี่ย พระสาติจึงบอกว่าสภาวะที่พูดได้รับรู้ได้ย่อมเสวยวิบากกรรมดีชั่วทั้งหลายในที่นั้นๆนี่นั่นคือวิญญาณครับเนี่ย นี่ตรงนี้พระพุทธเจ้าตำหนิคำนี้ไม่ใช่คำบนคำนี้คำเดียว พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าดูกระโมฆบุรุษเธอรู้ทั่วถึงธรรมที่เราแสดงแล้วนี้แก่ใครโมฆบุรุษนี่ท่านว่าคำนี้ เพราะฉะนั้นพี่ต้องไปหาคำนี้ว่า มันหมายความว่าอย่างไรเนี่ยถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแป๊บหนึ่ง
อืมครับ
ตรงนี้เป็นสภาวะของ การที่พูดแล้ววิญญาณไม่อาศัยเหตุปัจจัยในการเกิดขึ้นอย่างเช่นคนพุทธทั้งหลายหรือคนทั้งโลกทั้งหลายทุกวันนี้พูดว่าเมื่อเสียชีวิตไปแล้วนะเขามักพูดว่า ขอให้เกิดสู่สุคตินะครับ ขอให้ไปสู่ภพภูมิดีๆนะครับ ทั้งที่คุณไม่รู้ว่าทั้งชีวิตของคนคนนี้หรือกรรมก่อนตายหรือกรรมก่อนหน้านู้นน่ะเขาทำอะไรมาเหตุปัจจัยข้างหน้านั่นน่ะเขาควรจะไปเกิดเป็นอะไร คุณไม่ได้รู้จริงแต่คุณอวยพรกันซะแล้วว่าขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับขอให้ไปเกิดดีถึงสุขนะครับขอให้พ้นทุกข์นะครับนี่มันไม่ได้สำหรับพระสงฆ์ของพระพุทธเจ้านี่ ถ้าเป็นคนธรรมดาพูดเขาท่านจะไม่ว่าเลยแต่คำนี้มาอยู่ในพระในสงฆ์ของพระพุทธเจ้านี่วิญญาณไม่อาศัยเหตุปัจจัยในการเกิดขึ้นนี่คนนี้เขาทำเลวนี่ควรจะไปตกนรกคุณบอกว่าต้องขออวยพรให้คุณไปสวรรค์นะ คนนี้นะคุณเกลียดไม่ชอบขี้หน้าเขาทำดีมาทั้งชีวิตควรจะไปสวรรค์คุณสาปแช่งให้เขา ลงนรกหรือขอให้มึงไม่ได้ผุดได้เกิดนะ ตรงนี้วิญญาณไม่อาศัยเหตุปัจจัยในการเกิดขึ้น ตรงนี้พี่มันผิดตรงนี้อุ้ยเอาเปิดอรัคตูปมสูตรเดี๋ยวพี่จะให้พี่เขาอ่าน แล้วเดี๋ยวพี่จะ
อรักขโต ราคาต่อเท่าไหร่
เดี๋ยวพี่จะค่อยๆรู้ไปด้วยกันนะพี่นี่ เราดูเนื้อความนี้ เบื้องต้นนี่ นี่นะ นี่เนื้อความเดียวกันว่า ข้าพเจ้าเนี่ยรู้ทั่วถึงธรรมตามที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้ว โดยประการที่ธรรมทั้งหลาย ที่พระผู้มีพระภาคตรัสแล้วว่าเป็นธรรมกระทำซึ่งอันตราย ธรรมเหล่านั้นไม่สามารถทำอันตรายแก่ผู้ซ่องเสพได้จริง อุ้ยเลื่อนลงไปข้างล่างเลยเนื้อความในท่อนนี้เราจะไม่อธิบายมากเราจะให้
ท่อนไหนท่อนที่โดนว่าบุรุษเปล่าใช่ไหม
จะให้เห็นเฉยๆว่าพระพุทธเจ้าแสดงธรรมนี้ไว้เองคำคำนี้เนี่ยคุณต้องอ่านแบบนี้ จริงดังนี้เนี่ยข้าพเจ้ารู้ทั่วถึงธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วโดยประการที่ธรรมทั้งหลายที่พระผู้มีพระภาคตรัสแล้วว่าเป็นธรรมกระทำซึ่งอันตรายธรรมเหล่านั้นไม่สามารถทำอันตรายแก่ผู้ซ่องเสพได้จริงตรงนี้เขามีความเห็นแย้งกับพระพุทธเจ้าเนี่ยพระพุทธเจ้า
อือฮึ
ตรัสว่าดูกระบุรุษเปล่าเธอรู้ทั่วถึงธรรมที่เราแสดงแล้วนี้ต่อใครแลดูกระบุรุษเปล่านี่โมฆะบุรุษธรรมทั้งหลายที่เรากล่าวว่าเป็นธรรมกระทำซึ่งอันตรายพระพุทธเจ้าพูดไว้เองว่า พระพุทธเจ้าเป็นคนแสดงธรรมนี้ไว้เองว่าธรรมเหล่านี้สามารถทำอันตรายโดยอเนกปริยายโดยเป็นอันมากไม่ใช่เหรออย่างนี้ก็แหละธรรมเหล่านั้นสามารถทำอันตรายแก่ผู้ซ่องเสพได้จริงท่านย้ำให้ดูเลยนะว่าท่านเป็นคนแสดงธรรมนี้ไว้เองเนี่ยเรากล่าวว่าและดูว่ามันทำอันตรายยังไงนะเรากล่าวว่ากามทั้งหลายซึ่งมีความยินดีน้อยมีทุกข์มากมีโทษมากมีความคับแค้นมากโทษในกามเหล่านี้มีอยู่โดยยิ่งเรากล่าวว่ากามทั้งหลายมีอุปมาด้วยร่างกระดูกอุปมาด้วยชิ้นเนื้ออุปมาด้วยคบหญ้าอุปมาด้วยหลุมถ่านเพลิงอุปมาด้วย ความฝันอุปมาด้วยของให้ยืมอุปมาด้วยผลไม้อุปมาเหมือนเขียงหั่นเนื้ออุปมาด้วยหอกเหลาอุปมาด้วยศีรษะงูพิษ เป็นอันตรายไหม
อืม
ที่ต้องอ่านแบบนี้นะ
แต่เขาเห็น
กาม
พระเจ้าแสดงแล้วว่าธรรมเนี่ย
ตามที่พระ
เรื่องที่ทำแสดงอะธรรมเนี่ยคือเรื่องกาม
คำที่ว่าตามที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงว่าวิญญาณนี้นั่นแหละย่อมท่องเที่ยวไปแล่นไปไม่ใช่อื่น พระพุทธเจ้าแสดงไว้เอง ข้าพเจ้าได้รู้ทั่วถึงธรรมนี้แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นนี่พี่จะเห็นคนที่อ่านมาแบบนี้ เขาจะบอกว่าเขารู้แล้วนะว่าเนี่ยวิญญาณไม่ได้ท่องเที่ยวไปแล่นไปแต่เขาไม่เคยแปลคำว่า สภาวะที่พูดได้รับรู้ได้ย่อมเสวยผลแห่งวิบากกรรมดีกรรมชั่วในที่นั้นๆนั่นคือวิญญาณครับนี่ตรงนี้แปลว่าอะไรมันหมายความว่าอะไร มีอยู่ในพระสูตรอื่นอีกไหมตรงนี้ เขาจะไม่พูดถึงคำนี้เลยเพราะเขาไม่รู้ แต่เดี๋ยววันหลังน่ะถ้าเรา เรารู้จักธรรมนี้มากขึ้นน่ะผมจะยกให้ดูว่าคำพูดเนี้ยอยู่ตรงไหนของพระพุทธเจ้าที่แสดงอีกมีอีกคำนี้เลยคำของและเป็นคำของปุถุชนที่เขาพูดว่า ยะถาตเทภาษาตินี่พูดว่ายะถาตเทวิทัง อะไรนะอุ้ยท่านพูดว่า
เออตัตระตัตระ
ยะ วายังพันเต
ยะวายังภันเต
วะโทเวเทโยตัตตละตัตตละกัลยาณปาปกานังกัมมานังวิปากังปฏิสังเวเทติสภาวะที่พูดได้รับรู้ได้ย่อมเสวยผลแห่งวิบากกรรมดีชั่วทั้งหลายในที่นั้นๆนั่นคือวิญญาณครับเนี่ย แต่พอเป็นปุถุชนพูดเนี่ยเขาพูดคำเดียวกันแต่ไม่มีคำว่า ยะถา เขาจะพูดว่า ยะอะไรนะยะวายังพันเตเขาจะไม่มีคำว่ายะวายังพันเตเขาจะ มีคำว่า วะโทเวเทโยตัตตละตัตตละกัลยาณปาปกานังกัมมานังวิปากังปฏิสังเวเทติ สภาวะที่พูดได้รับรู้ได้ย่อมเสวยผลวิบากกรรมดีชั่วทั้งหลายในที่นั้นๆน่ะ เขาบอกว่า ถ้า ตัวของเขาเองนั่นเขามีความเห็นว่า เมื่อเสียชีวิตไปนั่นใครเสียชีวิตไปก็แล้วแต่ เขาจะไปมีสิ่งที่เที่ยงแท้ถาวรไม่เปลี่ยนแปรผันไม่แปรปรวนเป็นธรรมดานี่หมายถึงว่าพระเจ้าหรือคนที่สร้างโลกเนี่ยเขาจะมีสิ่งที่เที่ยงแท้ไม่แปรปรวน ตั้งเสมออยู่แบบนั้นไม่เปลี่ยนแปลงเลยตัวของเขาหรือญาติของเขาที่ตายไปน่ะเมื่อตายไปแล้วจะไปตั้งเสมออยู่กับสิ่งนั้นเป็นธรรมดา หมายถึงว่าเขาจะได้ไปเกิดอยู่ในสวรรค์กับพระเจ้ากับพระอะไรนะ
วิมานนั่นเป็นของอั๊ว
และ หรือมีความเห็นว่าอากงเนี่ยเมื่อเสียชีวิตไปก่อนแล้วนี่อาม่าเสียชีวิตเนี่ยเขาจะไปอยู่ด้วยกันนะเมื่อเราไปเราก็จะไปอยู่ด้วยกันกับอากงอาม่าไปอยู่เป็นครอบเป็นครัวไปอยู่เป็นห่วงเป็นซุยอย่างนั้น นั่นคือความเห็นของปุถุชน ซึ่งมีในพระในสงฆ์แบบภาษาตินี่ไม่ได้ตรงนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ทางผมได้ยืนยันว่าพระพุทธเจ้าแสดง
เสียงเริ่มเบาแล้วเธอแบงค์
ไม่หลุมพี่แบงค์ไม่หลุม
ไปแต่ละคนเลยโอ้โห
อะไรของฉันก็ช็อตเหรอ
ไม่หรอกหายแล้วมาเลย
ได้ไหมชัดปะได้ยินไหม
ชัดแล้วชัดแล้ว